อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกัน เอฟ สิบหก ขึ้นอีกแล้วเสิร์ฟไข่ตอนดึกสะพานพังไปสองจุดที่อุดรมีชัยและเสียมราชกองทัพเรือชี้แจงแล้วเรือเขมรลุกล้ำน่านน้ำเกาะกูดเจอไทยยิงสวนแฉใช้สไนเปอร์ลอบยิงผบ.หน่วยทหารเรือไทยอย่าหวังที่จะได้ยินฮุนเซนขอโทษประเทศไทยศึกในครั้งนี้แค่เริ่มต้นรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปติดตามกันอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมครับประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ เอฟ สิบหก บินขึ้นเลยครับพระเอกของเราได้มีปฏิบัติการการโจมตีทางอากาศนะครับทิ้งไข่ใส่ตำแหน่งสะพานโอรุกจีบนถนนหมายเลข หกสิบแปด นะครับอำเภอจงกรานจังหวัดอุดรมีชัยห่างจากชายแดนช่องจอมนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ราวๆหกสิบสอง กิโลเพื่อตัดเส้นทางการขนกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชานะครับหลังจากการตรวจพบนะครับมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลของกองทัพทหารเขมรเข้าสู่แนวหน้านะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยและความมั่นคงของประเทศนะครับหลังจากนั้นก็ไปถล่มสะพานที่จังหวัดเสียมราชท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับกองทัพอากาศไทยก็ได้นะครับไปทิ้งระเบิดใส่สะพานอีกหนึ่งจุดนะครับที่ติดอยู่กับอำเภอสแลนสนอมหรือว่าศรีสนมนะครับในจังหวัดเสียมราช เมื่อคืนนี้กองทัพอากาศไทยของเราก็ถล่มไปสองจุดเลยครับสำหรับสะพานถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่เขมรเองเนี่ยลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็กำลังพลเข้าหน้าแนวนะครับซึ่งแถวอุดรมีชัยเสียมราชเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับของกองทัพที่สองถ้ามันขนเข้ามามันก็จะเข้าแถวนี่แหละครับปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทม ซึ่งตอนนี้เองเขมรก็สู้ไม่ถอยนะครับที่เนินสามห้าศูนย์นะครับไทยของเราก็ยังคงคืบเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับในการรุกคืบโจมตีฐานทหารเขมรนี่แตกไปหลายฐานท่านผู้ชมครับสำหรับเนินสามห้าศูนย์ก็ต้องบอกว่าก็ยังคงเดือดนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมามีเสียงปืนดังนะครับมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องทหารไทยของเราก็เร่งเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอัดหน่วยนะฮะทหารสำคัญสำคัญเข้ามาเพื่อที่จะปิดจ็อบการตัดเส้นทางลำเลียงสองเส้นเนี่ยนะครับส่งผลกับหน้าแนวเขมรอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเนินสามห้าศูนย์ในเรื่องของน้ำเสบียงแบบนี้แล้วเนี่ยฐานเขมรจะอยู่กันอย่างไรตามเนินต่างๆนะครับสำหรับเนินสามห้าศูนย์ฐานต่างๆเนี่ยโผล่หัวออกจากบังเกอร์แน่นอนซึ่งน่าจะเป็นเนินสุดท้ายแล้วนะครับที่เขมรเอง จะต้องพ่ายแพ้ให้กับไทยของเรานะครับซึ่งเส้นตายเนี่ยมันถูกพูดถึงเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมอาเซียนนะครับในเรื่องของที่อันวาเพิ่งออกมาโพสต์บันมาดว่าจะไกล่เกลี่ยให้หยุดยิงทันทีนะครับก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อว่าถ้าเกิดว่ายังยึดเนินสามห้าศูนย์ยังไม่ได้เนี่ยนะครับจะส่งผลอย่างไรกับเราบ้าง ซึ่งช่วงนี้ความเคลื่อนไหวของฮุนเซนก็ดูเงียบๆไปนะฮะไอ้เงียบๆแบบนี้แหละมันน่ากลัวท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะวางแผนอะไรต่อนะครับฮุนเซนเองนะครับหลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวความบรรลัยก็จะตามมาอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงแล้วครับนะฮะถ้าฮุนเซนขยับเมื่อไหร่นะครับมักจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดนะครับเห็นเงียบๆไปแบบนี้เองเนี่ยนะครับน่าจะหมดสภาพแล้วละฮะสำหรับฮุนเซนท่านผู้ชมครับล่าสุดผลิตทหารไม่ทันแล้วนะครับในการเอาเข้ามาหน้าแนวไปจับเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด รวมถึงคนแก่อายุ แปดสิบ เนี่ยเข้ามาร่วมรบแล้วในตอนนี้นะครับโอ้โหได้ผู้นำชั่วก็น่าสงสารเหมือนกันสำหรับคนเขมรเองนะครับไม่รู้ว่าเกิดมาเจอผู้นำแบบนี้เป็นผู้นำไม่ได้สนชีวิตของประชาชนตัวเองเลยนะครับใช้เป็นโล่ป้องกันซะด้วยและรักษาฐานอำนาจตัวเองอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าปลุกระดมความคลั่งชาติรักชาติเพื่อปกป้องตัวเองเพื่อปกป้องฐานอำนาจตัวเองเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองนะครับภายใต้ศพของคนเขมร ท่านผู้ชมคิดว่าฮุนเซนจะยอมเหรอครับนะฮะผมก็คนนึงแหละมองว่าฮุนเซนไม่ยอมขอโทษประเทศไทยอย่างแน่นอน นะครับถ้ามันขอโทษคือมันเสียหน้าเท่ากับยอมแพ้ ฮุนเซน ไม่พูดคำนั้นออกมาอย่างแน่นอนการที่เราเองออกมาบอกว่า จะจัดการให้ทางการทหารของเขมรเนี่ยสิ้นสภาพ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มองว่าไม่ได้ส่งผลกับฮุนเซนแต่อย่างใด ด้วยมหาอำนาจเงินเทาของฮุนเซนเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนทหารเนี่ยนะครับมันก็ปลุกนะฮะความคลั่งชาติรักชาติกันแบบนี้นะครับแล้วก็จับเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด คนแก่มารบเหมือนเดิมภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นี่คือทหารล็อตที่สามนะครับของเขมรที่จะส่งเข้ามาฝึกแล้วก็นำเข้ามาหน้าแนวท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหม คัดเอาอย่างนี้เลยมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ นะครับเราทำกันตอนนี้มันเพียงแค่การยื้อเวลาแต่เพียงเท่านั้นนะครับถามว่ามันจะทำให้ทหารมันสิ้นซากไปไหมกับที่เครื่องบินปีทิ้งระเบิดใส่ฐานต่างๆ ผมก็มองว่าเป็นเพียงแค่การยื้อเวลานะฮะให้ฮุนเซนเนี่ยชะลอตัวแต่เพียงเท่านั้นแต่พอเมื่อไหร่มันกลับมาแข็งแรงอีกเชื่อเถอะครับมันกลับมาตีคืนแน่ตามแนวชายแดนทั้งแปดร้อยกิโล นี่คือฮุนเซน มันไม่ยอมหรอกครับที่จะมาขอโทษประเทศไทย อันนี้เรื่องจริงซึ่งก็ต้องบอกไปทางการเมืองอะไรครับนะฮะมันไม่ยอมขอโทษหรอกครับต้องถล่มมันให้ราบหัวหน้ากองโจรแบบนี้นะครับมันโตมากับเขมรแดงมันโตมากับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สามล้านเรื่องแค่นี้มันไม่สนใจหรอกครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับฮุนเซนมาก ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับเรื่องราวต่อมานะครับไปดูทางฝั่งของกองทัพเรือกันหน่อยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นี่ เริ่มกลับมาเดือดกันอีกครั้ง ล่าสุดครับคุณวาสนานานุ่วมนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับในเรื่องของกองทัพเรือของเรายิงเตือนเรือของเขมรนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งท่านโพสต์ว่านะครับยิงเตือนทัพเรือนะครับแจ้งหมวดเรือพิทักษ์อ่าวไทยปฏิบัติลาดตระเวนตามแผนภายใต้เกาะกูดรักษาความมั่นคงป้องกันการกระทำอาจจะก่อผลกระทบความไม่ปลอดภัยในพื้นที่ทางทะเลของไทยยืนยันทำตามขั้นตอนกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัดขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายแล้วหลังมีรายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีเรือรบไทยได้ยิงเตือนเรือเขมรโดยกระสุนส่องสว่างหลังจากพยายามลุกล้ำน่านน้ำไทยจนเรือเขมรจะต้องล่าถอยออกไปนอกชายฝั่งทะเลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งเรื่องนี้พลเรือตรีปารัตน์ครับโฆษกกองทัพเรือได้ออกมาชี้แจงว่าตามที่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์การปฏิบัติการหน้าที่ของหมวดเรือพิทักษ์อ่าวไทยบริเวณใต้เกาะกูดซึ่งส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตื่นตระหนกนั้นกองทัพเรือชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแผนเพื่อรักษาความมั่นคงและปกป้องการทำลายอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในพื้นที่ทางทะเลของไทยโดยเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนและกฎการใช้กำลังอย่างเคร่งครัดขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายแล้วและอยู่ภายใต้ความควบคุมแล้วไม่มีผลกระทบต่อประชาชนและไม่มีเหตุบานปลายเพิ่มเติมประชาชนสามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการได้ตามปกตินะครับนี่คือคำชี้แจงจากกองทัพเรือนะฮะท่านผู้ชมครับก็ขอความร่วมมือมายังประชาชนที่ติดตามข่าวสารตามข้อมูลจากแหล่งข่าวจากทางการนะครับและงดเผยแพร่ภาพหรือข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจนี่คือคำชี้แจงของกองทัพเรือนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหคลิปทางฝั่งของเขมรนี่ถึงขั้นสั่งอพยพกันแล้วนะครับคือถ้ามองตามกลยุทธ์เขมรเนี่ยน่าจะเป็นการยุยงนะครับยั่วยุให้เราเองเนี่ยนะครับ โจมตีนะครับเปลี่ยนสถานการณ์แล้วก็ใส่ลายป้ายสีไทยของเราตามสเต็ปนะครับสำหรับทางฝั่งของเขมรเพราะไอ้พวกนี้ความชั่วไม่มี limit อยู่แล้วนะฮะแล้วต้องบอกว่าล่าสุดนี้ความชั่วของมันเนี่ยโอ้โหใช้คำว่าเถื่อนเลยครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของพลเรือตรีปารัตน์นะฮะท่านออกมาเปิดเผยนอกเหนือจากการที่เขมรเนี่ยรุกล้ำอธิปไตยไทยมานานแล้วเนี่ยนะครับ ยังนะฮะทำการปฏิบัติทางทหารเพื่อที่จะลอบสังหารนะครับผบ.หน่วยของทหารเรือด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเอ่อก่อนการสู้รบที่ผ่านมานั่นว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ฝ่ายกองทัพเรือเองจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับหลังจากเกิดเหตุนะฮะ ทหารกัมพูชาใช้พลซุ่มยิงนี่นะครับลอบยิงผบหน่วยระดับผู้นำเลยนะครับเล็งใส่แม่ทัพอ่ะพูดง่ายๆ แต่โชคดีที่กระสุนเองเนี่ยไปโดนรถก่อนนะครับมีอย่างนั้นเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนซึ่งทางฝั่งของกองทัพเรือก็ได้มีการนะครับเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเจตนาของเขมรอย่างแท้จริงที่มันต้องการทำลายประเทศไทยของเรานะครับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลง